ต้องบอกว่า อี พี นี้มีหลายเหตุการณ์มากๆที่สำคัญสำคัญ หนึ่งในนั้นเลยก็คือไอ้เทพเนี่ยถูกแทง แล้วก็เป็นการคืนดีกันระหว่างไอ้เทพกับอีแก้ว แฮปปี้มากๆคู่นี้นะครับ ดูแลยิ้มตาม อ่ะเดี๋ยวผมจะค่อยๆสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ มาที่คู่แรกก่อนก็คืออีสองผัวเมียสุดโฉดชั่ว ที่กำลังวางแผนทำเรื่องชั่วๆ แต่ก็มันเป็นเรื่องชั่วที่ทำ เอ่อทำลายกันเองกับพวกคนชั่ว ก็คือมันผลประโยชน์ไม่ลงตัว ก็เลยวางแผนที่จะทำลายบ่อนนี้ แล้วก็สร้างบ่อนใหม่อะไรประมาณนั้น ซึ่งเป็นบ่อนของพวกมันสองคนเอง แต่ฉากมาที่การประชุมโหภาพนี้ไม่คิดว่าจะได้เห็นนะก็คือไอ้สาวคนนี้จริงๆมันมันมันนั่งพูดคุยกันหลาย อี พี แหละ สองสาม อี พี แหละ แต่ก็แบบเออเห็นทีไรก็ไม่ชินตานะ เพราะตั้งแต่ต้นเรื่องมามันทะเลาะกันยับเลย เออนะครับ พระนางเนี่ยก็ยังงอนกันอยู่ อีแก้วเนี่ยก็บอกให้พระเอกเนี่ยไปง้อนางเอกได้แล้ว นางเอกเนี่ยก็ พ่อพระเอกก็บอกให้นางเอกใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆไปคุยกัน นางเอกก็ไม่ยอม พระเอกก็ไม่ยอม ผมต้องบอกว่า อี พี นี้พระเอกปากจัดมากนะ เหมือนมันเก็บกดมาตั้งแต่ต้นเรื่องที่โดนนางเอกด่าด่าด่า เออปกติจะเห็นแต่นางเอกปากจัดใส่พระเอก เนี่ย อี พี นี้พระเอกแม่งโคตรปากแจ๋วเลย มีตั้งหลายฉากนะที่แม่งปากแจ๋วใส่นางเอก เออแต่ผมคงไม่ได้มานั่งพูดเรียงฉากอะทุกคนอยากอยากรู้ไปดูเอานะ นะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือ อ่าไอแดงกับ กับอีทับทิมอ่ะอีสองผัวเมียสุดชั่วก็วางแผนโดยการเอ่อขว้างแผนที่นะมาให้พระเอก ไปคือ บ่อนน่ะเออแผนที่บ่อนน่ะให้พระเอกไปนี่ไปเอาเอาตำรวจไปจับอะไรอย่างเงี้ยไปบุกทลาย เนี่ยอย่างเช่นฉากนี้ก็คือนางเอกเนี่ยมาหาพระเอกนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนเหมือนแบบได้ข่าวว่าพระเอกไปบุกบ่อนนะครับก็เลยเป็นห่วงแต่พอมาเจอหน้ากันมันก็กัดกันมันก็ทะเลาะกัน ตัดฉากมาที่การถล่มบ่อนนะครับก็นำโดยพระเอกแล้วก็พวกพ่อๆทั้งหลายแล้วก็ตำรวจนะครับก็บุกทลายเกิดการต่อสู้กัน กับลูกน้องของไอ้แดงเนี่ย เกิดการปะทะกันนะครับลูกน้องของไอ้แดงเนี่ยพยายามจะหนีนะครับโดยการหอบเงินวิ่งไปที่หลังร้านหลังบ่อนนะประตูข้างหลัง ไอ้เทพวิ่งตามไปนะครับทำให้ไอ้เทพเนี่ยเอ่อต้องเขาเรียกอะไร ต่อสู้กับไอ้แดงเพราะไอ้แดงมันออกมาช่วยลูกน้องมันมาช่วยเงินของมันนั่นแหละ ทำให้เกิดการต่อสู้กันแล้วก็ไอ้แดงเนี่ยแทงไอ้เทพนะครับ ไอ้เทพเนี่ยก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้นแล้วก็กำลังจะโดนแทงซ้ำเลยก็คือเกือบตายอ่ะก็คือไอ้ขวัญมันโผล่มาช่วยก่อนไม่งั้นนะ ไอ้เทพก็คงจะได้ไปคุยกับรากมะม่วงอยู่ที่ใต้ต้น ซากุระ <laughs> ประมาณนั้นนะครับฉากนี้ก็เป็นฉากที่แบบพระเอกโผล่เข้ามาแบบหล่อๆเท่ๆแต่ก็ ไอ้แดงมันก็หนีไปได้อยู่ดีนะครับ ทีเนี้ยตัดมาอีกฉากก็คือพ่อแม่นางเอกเนี่ยถามนางเอกว่าไม่ไปเยี่ยมเทพหรอ นางเอกก็บอกว่า เออหนูไม่จำเป็นต้องไปคนแรกนี่ครับเพราะว่าตอนนี้หนู หนูกลัวว่าคนอื่นจะเข้าใจผิดเรื่องระหว่างหนูกับพี่เทพเพราะหนูไม่มีอะไรกันแล้วและก็หนูไม่ใช่คนที่ห่วงพี่เทพที่สุด ด้วยโอ้ยทุกคนก็ตกใจไว้ผมก็ฟังผมก็ตกใจคือนางเอกมีความ ฉลาดมากนะไม่เหมือนช่วงต้นๆเรื่องนะจะบอกว่ายิ่งยิ่งยิ่งปลายๆเรื่องนางเอกยิ่งฉลาดในการวางตัวนะ กลายเป็นพระเอกที่แม่งบื้อในเรื่องการวางตัวจริงๆ อีแก้วเข้ามานี่ก็แหกปากตะโกนเรียกหมอเลยนะแล้วก็เรียกพี่เทพพี่เทพตื่นสิพี่เทพแล้วก็แหกปาก หันไปเรียกคนนู้นคนนี้กำลังจะวิ่งออกไปตามหมอเลยไอ้เทพก็ดึงเกาะไว้ ก็เลยโดนอีแก้วผลักลงไปเหมือนเดิม เออแต่ว่าไอ้เทพมันก็ดึงอีแก้วเข้ามาแล้วก็แบบขอโทษขอโพยกันไปอ่ะเออปรับความเข้าใจกันแบบ เออผมรู้สึกว่าแบบเออ อี พี นี้พระนางแม่งทะเลาะกันกัดกันก็ช่างแม่งอ่ะ <laughs> ก็คือก็คืออีสองสาม อี พี นี้กูจะไม่คาดหวังกับพระนางแล้วกันกูมาดูพระรองนางรองก็ได้เออดูเขาจีบกันก็ก็จิ้นดีนะแก้วน่ารักมากเลยอ่ะจริงคือมันเป็นช่วงที่แบบ เออแก้วเขาเรียกออร่าแห่งความรักมันเปล่งประกายอ่ะแล้วก็กำลังจะจูบกันเลยเว้ยทุกคนแต่ว่ามือแก้วไปกำเจอเลือด เออกำก็เลยไม่ได้จูบไอ้เทพก็เลยอด ตัดมาอีกฉากนึงก็คือ อีแก้วเนี่ยมาเก็บของแล้วจะไปเฝ้าไอ้เทพที่โรงพยาบาลเออ พระเอกกับพ่อก็ดึงไว้เฮ้ยเอ็งจะเก็บเสื้อผ้าไปเฝ้าผู้ชายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอ็งอย่าลืมนะว่า ไอ้เทพมันยังรักอีบัวอยู่ อีแก้วก็บอกไม่ใช่อย่างนั้น ตอนเนี้ยพี่พี่บัวเนี่ยก็ทำให้ฉันกับพี่เทพคืนดีกันแล้วและฉันก็ได้ปรับความเข้าใจกับพี่เทพแล้วพี่เองก็หัด move on ซะบ้างอะไรประมาณนี้แล้วก็วิ่งลงไป ตัดฉากมาที่โรงพยาบาลเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ก็ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็มีการพูดคุยกันระหว่างพระเอกกับพ่อไอ้เทพนะครับแล้วก็อีแก้วเนี่ยเขาวิ่งตาตื่นเลยนะวิ่งหน้าตาตื่นมาถามหาพี่เทพล่ะพี่พี่เทพอยู่ไหนพี่เทพเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออรักเขาแหละอืมรักเขาแหละก็คือ อี พี เนี้ย จะบอกว่าอีแก้วเนี่ยรู้ความรู้สึกตัวเองชัดเจนจริงมันชัดเจนตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงแรกๆกันนะอีแก้วอ่ะ ไอเทพเหมือนกันนะครับ อี พี นี้มีการเปิดอกพูดคุยกับอีบัวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก็คืออีแก้วเนี่ยก็นั่งเฝ้าไอเทพแม่งก็ไม่ตื่นสักทีนะครับวันเวลาผ่านไปแม่งก็ไม่ตื่นสักทีเช้ายันมืดเช้ายันมืดมึงหลับหรือตาย พอ มันฟื้นเนี่ยอีแก้วก็ไม่อยู่แล้วก็คืออีแก้วมันเดินออกไปข้างนอกแล้วนะ ละครไทยประมาณนี้แหละ ทีนี้ ตัดฉากมาที่อีสองผัวเมียสุดชั่วนะครับ ก็คืออีทับทิมเนี่ยด่าไอ้แดงมึงไปแทงทำไมมึงไปแทงมึงจะแทงผัวกูในอนาคตทำไมวะฮะ เออ ไอ้แดงก็เดือดเลยแต่กูอะผัวคนปัจจุบัน แล้วก็บีบคอทับทิม แล้วก็บอกว่ามึงอย่าลืมนะ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะมาจากแผนมึงทั้งนั้น อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับ เออผมอาจจะปรับเปลี่ยนคำพูดให้มันดูตลกตลกนะเออมันจะได้ไม่เครียดนะครับ ตัดฉากมาที่อีแก้วนะครับเอ้ยมันไม่ตื่นสักทีวะเอ้ยมันตายหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้ว่าไป <laughs> จนมันตื่นนะครับแต่ว่าอีแก้วเนี่ยก็ออกไปข้างนอกนะออกไปคุยกับ พ่อกับพี่มันนะครับ แล้วก็อีบัวเนี่ยมาจริงๆมาเนี่ยเพื่อมาหาพระเอกแหละนะมาดูหน้าพระเอกพระเอกแม่งก็แบบปากหมาจะจัดอ่ะเออ อี พี เนี้ยปากมันเอาเรื่องอ่ะ อ่ะเออก็ สรุปก็คืออีบัวเนี่ยนะครับก็เอากับข้าวขึ้นไปแล้วก็มีการเปิดอกพูดคุยกันระหว่างอีบัวกับไอเทพนะครับ อีบัวก็บอกว่าอืมเสียใจด้วยนะที่ไม่ใช่คนที่พี่คิด เออหมายถึงอีแก้วอ่ะ ไอเทพบอกพี่ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยพี่เคยคิดจะจีบอีแก้ว เพื่อแก้แค้น ที่ไอไอไอขวัญมันแยกเองไปแต่ว่าพี่กลับรักไอ้แก้วจริงๆนางเอกก็บอกว่าพี่ขอโทษฉันทำไม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการวางแผนกัน ก็คือนางเอกก็เข้าใจเพราะว่านางเอกก็ไม่ได้รักไอ้เทพแล้ว ก็คือมีการวางแผนกันว่าแบบเออจะช่วยไอ้เทพยังไงให้คืนดีกับไอ้แก้วนะ ก็หวยไปออกที่อีบัวจะช่วยนะครับอีบัวก็เลยแกล้งวิ่งไปหาอีแก้วแล้วก็บอกว่าแก้วช่วยด้วยพี่เทพอ่ะฉันปลุกยังไงก็ไม่ตื่น อีแก้วก็เลยวิ่งเข้ามาดู ตัดฉากมาที่อีบัวนะก็พูดกับตัวเองเฮ้ยฉันก็ทำให้แก้วมาคืนดีกับไอ้เทพแล้วทำไม ไอ้ขวัญมันจะไม่มาง้อฉันอีกวะ นี่มันควรจะต้องมาแล้วหรือเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ยบ่นอยู่คนเดียวพระเอกก็นั่นแหละคุยกับควายข้าควรไปง้ออีบัวดีหรือเปล่าวะเฮ้ยแต่อีบัวมันต้องมาเป็นฝ่ายง้อข้าดิ สรุปนะครับต่างคนต่างไปง้ออีบัวเนี่ยก็มาง้อพระเอกนะครับที่บ้านของพระเอกอะไรแต่ไม่เจอเจอใครรู้ไหมเจออีกุลโอ้ชาตินี้มันคงจะได้คืนดีกันหรอกแมง ก็จบนะครับ ตอนนี้